สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ดำเนินรายการโดยผมสุรชัย พันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงนี้ผมจะมาวิเคราะห์ความเคลื่อนไหวของ Yamaha ที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาหลายคนครับว่า XMAX หนึ่งสองห้า และ XMAX สี่ร้อย จะมีโอกาสนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยหรือไม่ รวมถึง XMAX สามร้อย ที่มีแฟนคลับสนใจสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมาย โดยเฉพาะในช่วงปีที่แล้วมาถึงขณะนี้ก็ยังคงสอบถามอย่างต่อเนื่องว่า XMAX สามร้อย จะมีโอกาสปรับโฉมใหม่ในปีนี้หรือไม่ ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า ทิศทางตลาดมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยมีการเปลี่ยนโฉมหน้าไปแล้วอย่างชัดเจน ตลอดช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา Yamaha XMAX สามร้อย ทำสถิติยอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งของโลก เหนือกว่าทุกประเทศในยุโรป ในญี่ปุ่น หรือแม้แต่อินโดนีเซีย โดยมันทำสถิติยอดขายถล่มทลายตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยตัวเลขที่มากกว่า สองหมื่น คัน และในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมมีความคาดหมายครับว่า XMAX สามร้อย จะทำสถิติยอดขายสูงสุดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ด้วยตัวเลขมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คัน จริงเท็จประการใดปลายปีนี้เราจะมาสรุปให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่กระแสของ XMAX สามร้อย ร้อนแรงมาอย่างต่อเนื่องในช่วง สาม ปีเศษที่ผ่านมา ก็มีแฟนคลับหลายคนนะครับสอบถามถึง XMAX หนึ่งสองห้า ที่มีขายในยุโรปว่าจะมีโอกาสเปิดตัวในเมืองไทยหรือไม่ ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า XMAX หนึ่งสองห้า XMAX สามร้อย และ XMAX สี่ร้อย ทั้งสามรุ่นนะครับมีรูปโฉมดีไซน์ที่เหมือนกันทุกกระเบียดนิ้ว โดย XMAX หนึ่งสองห้า นั้นถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ของยุโรปในแบบ เอ วัน ซึ่งผู้ขับขี่ต้องมีอายุ สิบเจ็ด ปีขึ้นไปกับมอเตอร์ไซค์ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี และก็มีแรงม้าไม่เกินไปกว่า สิบห้า แรงม้า โดย Yamaha ในยุโรปได้มีการนำเครื่องยนต์ของ NMAX หนึ่งห้าห้า วี วี เอ ของเมืองไทยเรา ไปปรับลดปริมาตรกระบอกสูบจาก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ลงมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหกหก ซีซี โดยเป็นการลดขนาดกระบอกสูบให้เล็กลงจากเดิม ห้าสิบแปด มิลลิเมตร ลงมาอยู่ที่ ห้าสิบสอง มิลลิเมตร เล็กกว่า NMAX ถึง หก มิลลิเมตร ครับ ขณะที่ช่วงชัก ห้าสิบแปดจุดเจ็ด มิลลิเมตร เท่ากัน แรงม้าสูงสุดของ XMAX หนึ่งสองห้า อยู่ที่ สิบสองจุดสองสาม แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที ขณะที่ NMAX ของเมืองไทยเรา สิบห้าจุดสี่ แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที มี Traction Control เหมือนกันครับ รวมถึงระบบ Start and Stop System ก็มีเช่นกัน ต้องอย่าลืมครับว่า NMAX ของเมืองไทยนั้นมี ซี ซี มากกว่า แรงม้ามากกว่า บอดี้รูปโฉมภายนอกเล็กกว่า ขณะที่ XMAX หนึ่งสองห้า ใช้บอดี้ภายนอกของ XMAX สามร้อย ดังนั้นมันจะมีหน้าตาทุกอย่างเหมือนกัน แตกต่างกันที่ปริมาตรกระบอกสูบหรือเครื่องยนต์เท่านั้นครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านอยากให้ Yamaha นำ XMAX หนึ่งสองห้า มาขายที่เมืองไทย ต้องตอบเลยครับว่าคงเป็นไปได้ยาก เนื่องจากว่า XMAX หนึ่งสองห้า ในยุโรปนั้นวางราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท ถ้าเปรียบเทียบกับ XMAX สามร้อย ในเมืองไทยขณะนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ก็จะเห็นว่า ราคาของ XMAX หนึ่งสองห้า ในยุโรปนั้นแพงกว่าถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ถ้าเปรียบเทียบราคา XMAX สามร้อย ในยุโรป ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร คิดเป็นเงินไทย สองแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาท กับราคา XMAX สามร้อย ในเมืองไทย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ก็จะเห็นว่า XMAX สามร้อย ของยุโรปนั้นแพงกว่าถึง ห้าหมื่นสองพันสองร้อย บาทครับ สรุปก็คือว่า XMAX หนึ่งสองห้า นั้นไม่มีโอกาสมาแจ้งเกิดเมืองไทยอย่างแน่นอน แต่ว่า XMAX สี่ร้อย ยังมีโอกาสลุ้นอยู่ครับ ในยุโรปนั้นวางราคาอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร คิดเป็นเงินไทย สองแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เปรียบเทียบราคากับ XMAX สามร้อย ในเมืองไทยขณะนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ก็จะเห็นว่าราคาของ XMAX สี่ร้อย นั้นแพงกว่า XMAX สามร้อย ในเมืองไทย แปดหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท อย่างไรก็ตาม การเปรียบเทียบราคาที่แตกต่างกันตรงนี้ ไม่สามารถเอามาใช้เป็นมาตรฐานได้ ต้องเปรียบเทียบราคาส่วนต่างระหว่าง XMAX สามร้อย และ XMAX สี่ร้อย ในยุโรปที่มีความแตกต่างกันอยู่ที่ สามหมื่น บาท นั่นก็หมายความว่าถ้า XMAX สี่ร้อย จะมาขายเมืองไทย มันจะบวกราคาเข้าไปอีก สามหมื่น บาท จากเดิม XMAX สามร้อย อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท บวกเข้าไปอีก สามหมื่น ก็เท่ากับว่า XMAX สี่ร้อย ในเมืองไทย จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สองแสนสองพันเก้าร้อย บาทในขณะนี้ครับ คุณผู้ชมลองถามตัวเองดูครับว่าถ้า XMAX สี่ร้อย จะมาเปิดตลาดในเมืองไทย ในราคาแพงกว่า XMAX สามร้อย ประมาณ สามหมื่น บาท จะสู้ราคาตรงนี้ไหวหรือไม่ สำหรับคำถามที่ว่า XMAX สามร้อย ในเมืองไทย จะมีการปรับโฉมใหม่หรือไม่ในปีนี้ ตอบเลยครับว่า คงยังไม่มีการปรับโฉมแต่อย่างใด เมื่อปีที่แล้วก็มีการปล่อยข่าวว่า XMAX สามร้อย จะมีการปรับโฉมใหม่ ผมก็บอกไปแล้วครับว่าในปีที่แล้วจะไม่มีการปรับโฉมใหม่ และปีนี้ก็ยังคงมีการปล่อยกระแสข่าว XMAX สามร้อย ปรับโฉมใหม่กันอีกแล้ว ยืนยันนะครับว่าในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ XMAX สามร้อย จะยังคงโฉมเดิมต่อไป นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ Yamaha กับการเปิดตัว XMAX สามร้อย เมื่อ สาม ปีเศษที่ผ่านมา โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตลอดทั้งปีทำยอดขายได้มากกว่า สองหมื่น คัน มันคือสถิติยอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งของโลก มากกว่าอิตาลี ฝรั่งเศส สเปน เยอรมัน หรือว่าอังกฤษ รวมถึงมากกว่าญี่ปุ่น อินโดนีเซีย เพราะว่าตอนนี้กระแสของมอเตอร์ไซค์เมืองไทย เทไปที่บิ๊กสกูตเตอร์ขนาด สามร้อย ซีซี กันอย่างมากมาย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า ครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยอดขายของ XMAX สามร้อย พุ่งทะยานสูงขึ้นไปอีกครับ ผมมีความเชื่อครับว่าจบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว ยอดขายของ XMAX สามร้อย จะสามารถทำสถิติยอดขายสูงสุดใหม่ ระหว่าง สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น คันในปีนี้ครับ น่าเสียดายแทนคู่แข่งอย่าง Suzuki และ Kawasaki ที่ไม่หันมาทำตลาดมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์ขนาด สามร้อย ซีซี ในเมืองไทย ทำให้พลาดโอกาสในการขยายตัวกับกระแสมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์ในขณะนี้ที่เติบโตขึ้นอย่างมากมายหลายเท่าตัว เฉพาะ XMAX สามร้อย มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นถึง สี่ เท่าครึ่ง จากเป้าหมายเดิมที่วางไว้ในวันเปิดตัว และในปีนี้ก็คาดว่าจะเติบโตมากขึ้นถึง ห้า เท่าตัวกว่าๆ เรื่องราวของ XMAX สามร้อย จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ